ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มาแล้วครับกับ เกม Ark Survival เอาชีวิตรอดใน โลกของไดโนเสาร์ ตอนนี้เป็นตอนที่ 29 แล้ว แปลกที่แปลกตาละสิตัวละครเขาแปลกด้วยวันนี้เป็นผู้หญิง เพราะว่าเราอยู่ที่แมป วาเลนโก้นั่นเอง <laughs> มาเป็น map ที่เพิ่ง อัปเดตเข้ามา ใหม่ๆได้หลายวันแล้วแหละ ก็เลยสร้างตัวละเป็นตัวละครผู้หญิงมาเล่นกัน วันนี้มาจะมาจับตัวใหม่ด้วย map ใหม่ก็ต้องมีตัวใหม่ นั่นก็คือ ชื่อมันคือเมกาแรปเตอร์ ตัวในไดโนเสาร์ของ Official ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา ก็จะมาจับกัน part นี้ สำหรับใครที่รอว่าตัวนี้จับยังไง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เดี๋ยวจะจับให้ดู ด้วย อันนี้มากับ ไลโอนาธาครับ แมงปอยักษ์ของเรา ซึ่งมันคือตัวเดียวกันกับที่ อยู่ที่ map หลักเราใช้ตัวเดียวกันเลย พอดี ยืมมา จะได้บินได้สะดวกหน่อย ส่วนเมกาแรปเตอร์มันจะเกิดอยู่ที่ โซนนี้นี่ โซนข้างล่างแผนที่เลยตามลูกศรเลยโซนนี้ได้หมดมันจะเกิดอยู่แถวนี้แหละ ซึ่งก็ บินมาหาจนเจอตัวมันแล้ว ก็เลย เปิดคลิปอัดเลย ถ้าเปิดคลิปแล้วบินวนหาเดี๋ยวมันคลิปมันจะนานนู่นนี่มันจะเป็นตัวแบบนี้ นี่คือตัวมันนะเมกาแรปเตอร์ นี่แหละตัวมันคร่าวๆก่อน เดี๋ยวพอจับได้ค่อยว่ากันอีกที โอเค การจับมันก็นี่ต้องหารังมันให้เจอ นี่จะเป็นรังมัน จะจอดไอ้ตัวนี้ไว้นี่ก่อนใต้ร่มไม้ก่อน เลยจะพัดสีไว้เดี๋ยวมันวุ่นวาย นี่จะเป็นรังมัน นี่ รังจะเป็นแบบนี้ เราสามารถ จับมันได้ตอนเลเวล54นะมันจะบอกชัดเจนอยู่ แล้วเราก็ต้องใช้คบเพลิง นี่นะคบเพลิง ครับมาเยอะๆเลย ถ้าของใครมี ขอบเขียวขอบฟ้าก็ใช้เลย มันจะไวขึ้น ส่วนใครไม่มีก็ใช้อันธรรมดาก็ได้แต่จะใช้หลายอันหน่อยก็ครับมาเยอะๆก็แล้วกัน พอเราได้คบเพลิงมาแล้ว เห็นตัวเรียบร้อยแล้ว เห็นรังแล้วเลเวลถึงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กด ถือคบเพลิงนั่นนี่ถือแบบนี้เลย แล้วก็กดจุดไฟ กดจุดไฟตรงนี้เลย กดจุด ติดแล้ว กูกดอยู่ตั้งหลายรอบกว่าจะติด <laughs> มาแล้วก็รอนะครับเฮ้ย รอมันมาเดี๋ยว จะพูดไปด้วยเทมไปด้วยก็แล้วกัน เราต้อง เฝ้ารังมันแทนอย่า เราต้องเฝ้ารังมัน อย่าให้ตัวอื่นมายุ่งนะ นี่เราต้องเฝ้ามันไว้มันจะ แอบมาตีเราเราต้อง มองให้เห็นว่ามันจะมาทางไหน จะ เราก็จะวิ่งได้แค่นี้นะนี่ เดี๋ยว ยัง มันจะแอบมาโจมตีเราจากทางด้านใดด้านหนึ่งเราต้องดักมันเราต้องดักกันไว้ก่อนเราต้องโจมตีมันให้ได้ก่อนที่มันจะโจมตีเรา แล้วค่าสลบจะขึ้นด้วยคบไฟทั้งนั้นด้วยคบไฟอย่างเดียว ห้ามเอาเป็นอาวุธอื่นถ้าเป็นอาวุธอื่นการจับจะล้มเลิกทันที เราต้องฟังเสียงฝีเท้ามันหน่อย ถ้าเรา ตีมันไม่ทันก่อนที่มันจะตีเรา โอ๊ยแรปเตอร์มาเดี๋ยว แรปเตอร์มาอย่าเพิ่งยุ่งนี่ เห็นไหมเห็นควันเป็นรูปดาวไหมถ้าเกิดว่าเราตีมันทันมันจะเป็นรูปมึนงงเป็นรูปดาวให้เราเห็นแล้วค่า tame ก็ขึ้นค่า tame คือหลอดข้างล่างสีชมพู สีชมพูเนี่ยถ้าสีชมพูเต็มมันก็จะสลบ นะ เฮ้ยออกเฮ้ยออกได้ไง เดี๋ยว คือเด้งออกล่ะเดี๋ยวก่อนโอ้โห เอาใหม่ครับเอาใหม่เดี๋ยวขึ้นก่อนหนีก่อนต้องหนีก่อนต้องหนี เมื่อกี้ตัวนี้มาแน่นอนเลยเนี่ย เหี้ยเอ้ย ครึ่งหลอดแล้วนะเมื่อกี้น่ะ อ๋อยังตามมาอีก เฮ้ย เดี๋ยวจับต่อได้ไหมเดี๋ยวเรากดลังต่อก่อน เรากดย้ำๆไปก่อน ได้แล้วได้แล้วจับต่อได้จับต่อได้นะ จับต่อได้จับต่อได้อันนี้ก็หนีไปสิโอ้หนีไป อย่ามายุ่ง ไหนมันจะมาทางไหน มาแล้ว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 เว้ยตีไม่ทันอันนี้คือตีไม่ทันนะ ไอตัวพวกนี้ก็วุ่นวายแต่เว้ยเฮ้ย คนอันนี้อยู่ มาทางไหน มาทางนี้ นี่นี่ถ้าตีมันทันตีมันก่อนมันก็จะเป็น รูปมึนงง มา มันจะมาทางไหน เราก็ไม่รู้หรอกนะเราต้อง หันซ้ายหันขวาเอาเสียงมันจะมาก่อน แต่เสียงมันจะมาก่อน เดี๋ยวมา ต้องตีให้ทัน มายังมาแล้วนี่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 สเต็ปโยกไปหน่อย ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว ดูเกจข้างล่างนะครับเกจข้างล่างเต็มคือมันจะล้ม เฮ้ยอันนี้ไม่ทัน อันนี้เราตีไม่ทันมันตีเราก่อน ต้องนิ่งๆต้องนิ่งๆนะ มาแล้วนี่มาแล้วโอ้ไม่ทันอีกเอ้ย มันจะอันนี้มันจะอันนี้หน่อยนะมันจะ เฮ้ยเฮ้ยโคไฟโอ้ก็มา โคไฟพังมาแล้วอันนึง นี่มานี่ไปแล้วเกินครึ่งหลอดไปแล้ว อันนี้ตีไม่ทันไม่เป็นไรเอารอบหน้า ถ้าโคไฟดีหน่อย สีเขียวสี มันก็จะขึ้นค่าสลบให้เยอะ แต่อันธรรมดาก็ได้แต่จะนานขึ้นหน่อย นี่ได้แล้วได้แล้วนี่มือแล้วมือแล้วใกล้เต็มแล้ว มารอ มาตุ้ย อ้าวล่วงแล้วครับล่วงแล้ว แล้วใส่อาหารเข้าไป เนื้อน่องไป เนื้อมัตตันเนี่ยมีเอาเนื้อน่องนี่แหละ นี่ทีนี้เราก็ได้แล้วมันก็จะสลบแล้ว เดี๋ยวจะไม่เล่นกันว่า มันมีอะไรบ้างเห็นว่าล่องหนล่องหนได้นะมันเห็นไหมมันล่องหนมาตีเรา น่าจะ 50น่าจะลดหลอดอาหารลด50ถึงจะกินคำหนึ่ง เหมือนกับทุกๆตัว ถ้าใครไม่ทันก็ กลับไปดูต้นคลิปใหม่นะครับถ้าใครไม่ทันมันก็จะพอดีเรา เจอตัวมันด้วยเรา มาเจอตัวมันด้วยแล้วก็เราได้จับพอดีได้พูดในการจับมันก็อาจจะ ตื่นเต้นหน่อยกุกกุกกักกักหน่อยเพราะว่าเราพูดไปด้วยจับไปด้วยนะมันเป็นเหตุการณ์กระทันหัน ไม่คิดว่ามันจะ ให้ขึ้นให้จับได้เร็ว ขนาดนี้นะ ก็เลยเดี๋ยว ก็จะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะระหว่างรอ เลเวล54หารังมันให้เจอรังจะเป็นแบบนี้ นะ แล้วก็เอาคบไฟมาด้วยถือคบไฟแล้วก็จะสามารถจุดได้ พอจุดปุ๊บมันก็จะ ค่อยๆซุ่มเข้ามาโจมตีเราจากทางซ้ายหรือทางขวาเราไม่รู้แต่มาก่อนที่มันจะมาเสียงมันจะมาก่อนพอเสียงมันมาทางซ้ายปุ๊บแล้วก็หันไปรอเลยมันก็จะมาเราก็จะตีพอถ้าเราตีติดมันจะเป็นรูปดาวมึนงงขึ้นที่หัวมัน นะมันจะเป็นรูปดาวแล้วหลอดค่าเทมมันก็จะขึ้น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสลบ หรือถ้ามันโดน แต่ถ้ามันโดนโจมตีหรือถ้ามันโจมตีโดนเราก่อน มันก็จะไม่นับมันก็จะรอรอบต่อไปให้มันเข้ามาโจมตีเราใหม่ แต่ถ้าเราโยนแต่มันโจมตีอย่างเดียวหลอดเทมที่เราตีมันมามันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วต้องเอาให้แม่น เสียงมาทางซ้ายหันทางซ้ายเสียงมาทางขวาหันทางขวาก่อนเลย นี่ก็รอมันตื่นตีรอมันกินก่อน เนื้อน่อง2 อันพอไหม มันเลเวลเท่าไหร่ เลเวล54อ๋ออาจจะเป็น ด้วย เดี๋ยวก่อนแรปเตอร์มาตีไปก่อนตีไปก่อน อังไคโล เฮ้ยจับแองไคโลได้ลูกแองไคโลจับดี พอดีแหละ ยังไงแองไคโลเอาปืนดูดเข้าไป ไปอยู่ในปืนค่อยไปโตที่บ้าน อันนี้ไอ้ ตรงนี้มันเป็นตัวเลเวล54นะ หรือไม่ก็มันเลเวลเท่าไหร่ เราก็จับมัน ได้ เพราะว่ารังเนี้ยมันขึ้นบอกว่า54ก็นึกว่ามันต้องการเลเวล54แสดงว่าถ้ามันเลเวล2เลเวล3เราก็จับมันได้เลยแต่อานขี่นะ เลเวล60แน่นอนนี่เลเวล60นี่ อานตัวนี้เลเวล60ถึงจะขี่มันได้นะถึง อาจจะจับมันได้เร็วแหละแต่ขี่ได้เลเวล60 เอา อันนี้มาทำไมนี่ไปโดดข้ามไป กินยัง ยังไม่กิน น่าจะเหลือ75น่าจะใกล้กินแล้วแหละ เอาฆ่าทิ้งสลักไป ฆ่าทิ้งเลยดีกว่านี่ <laughs> กระเด็น <laughs> อ่ะ ติดแล้ว เนื้อน่องคำเดียวติด นี่ ได้โทฟี่นะครับนี่เป็นโทฟี่ของมันนี่ เป็นการบ่งบอกว่าเราจับมันเป็นครั้งแรกตัวแรก มันจะขึ้นมาแบบนี้ เป็นการจับแบบของแท้ จับสดๆเลยเข้ามาใหม่จับเลย ขี่เข้าไปซะอ่านขี่เข้าไปไหนลองเล่นหน่อย อูวิ่งเร็ว ต้องวิ่งเร็วเลยแหละเพราะว่าเป็น เมกาแรปเตอร์เป็นแรปเตอร์ที่ตัวใหญ่นั่นเอง เป็นเล็บกรงเล็บยาว ดูซิทำอะไรได้บ้าง ปกติ กดในตั้งค่านี่ไม่มีอะไรพิเศษปกติ คงต้องเป็น skill แล้วแหละ ตบ อ๋อตบอันนี้ตบ ตบ อุ้ยมันมี ตบแบบมิกมันแบบมันจะมีขวนนี่แหละเนี่ยมันขวนลงเงี้ยด้วย นี่ ถ้าตบข้างๆมันจะเหมือนเล็บยาวไงแต่ถ้าตบลงเงี้ยมันเป็นตบแบบแปลกดีแปลกดี ทำดีไซน์มาดีแบบขวนลงเลยนะขวนหน้าเลย อันนี้จะขวนมาเล็บยาวนะอันนี้ชอบแบบนี้ กระโดดนี่กระโดดได้ อันนี้คำรามใช่ไหม โอ้ มันจะมีในโหมดล่า เดี๋ยวดู skill อื่นก่อน เฮ้ย มันจะโดดมันโดดจ้ำได้ด้วย โอ้โดดจ้ำเฮ้ยโดดได้2 ที โอ้ ยังมี skill อะไรอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวกำลังกดมันกดไม่ติดนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ ที่ดูแน่ๆคือโดดจ้ำ2ที แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นคำราม แล้วก็มัน เฮ้ย เนี่ย skill เนี่ยมันทำยังไงมันตัวป่าเนี่ย มันจะล่องหนนั่นน่ะ เลเวล32เดี๋ยวไปดูมันต้องมีนี่แน่เลย มี รังมันอยู่แถวนี้ดูซิว่ารังมันจะเลเวล32ไหม ตัวมันอยู่นี่รังมันอยู่ไหน เอาเดี๋ยว โอ้ โห ตบ ตบ เออเออ แรงอยู่แรงแรงตบแรง ดูที่เกาะเราพังเยอะไหมถ้าพังเยอะแสดงว่าเจาะเกราะว่าไม่เจาะ เกาะเราพังไปนิดเดียวแสดงว่ามันไม่เจาะเกราะเหมือนกรงเล็บ แต่ได้ความแรงมา ถือว่าดี เดี๋ยวจะดูก่อนยังไม่ได้อัพค่าอัพอะไรเลย เท่าไหร่ เท่าไหร่ ได้มา1,300มู ได้ดีได้ดี ถ้าลบกับที่เรา ตั้งค่าไว้คูณ2ก็อยู่ที่ประมาณ900 900 1,100เงี้ยเพราะว่าอันนี้ปรับไปคูณ2หมดนะ การจับคูณ2การฟาร์มคูณ2พลังโจมตีกับคูณ2ส่วนพลังโจมตีมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะการปรับมันจะไม่ได้คูณ2แบบนั้นนะ เดี๋ยวเราไปอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยววิ่งเอา ตัวที่เก็บน่าจะเป็นตัวนี้ โอ้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวคลิปยาว เดี๋ยวคีบเอาก็แล้วกัน ตอนนี้ฝนตกแล้ว อุ้ยถ้าคีบวิ่งช้า เดี๋ยวเก็บเลย เก็บเข้าโปเกบอลเลย โอเค เดี๋ยววิ่งไปเสาเขียวก่อนวิ่งไปเสาเขียวก่อน เดี๋ยวเราจะส่งไปให้ ตัวในแมปหลักเรานะ เดี๋ยวกี่นาทีแล้วเนี่ยอัดไปกี่นาทีดูเวลาก่อน15 นาทีได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เล่นเสาเขียวข้างหน้า เดี๋ยวเราส่งกลับบ้านเราบ้านหลัก ส่วนตัวผู้หญิงนี้ ก็จะให้ประจำอยู่แมปนี้เลยนะ ตัวผู้หญิงตัวเนี้ย ถ้ามีอะไรที่เราต้องการที่แมปนี้เราก็จะมาหาตัวผู้หญิงตัวนี้ พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็จะส่งของที่เราต้องการไปให้ตัวหลักเรา นะ map นะ map อื่นเขาจะทำแบบนี้ map ทะเลทราย map โลกล่มสลาย map โลกแห่งความมืดก็จะ ถ้าเราต้องการอะไรเราก็จะใช้ตัวละครตัวใน map นั้น ฟาร์มแล้วก็ส่งไปให้ตัวนั้น อย่างเช่นไอ้แมงปอเรนิโอนาธาเนี่ยที่ขี่เนี่ยไอ้ตัวหลักก็ส่งมาให้ตัวผู้หญิงนี่ขี่ เดี๋ยวจะลืมแล้วว่าตั้งชื่อตัวผู้หญิงว่าอะไรจะดูก่อน ตั้งชื่อว่าอะไรนะ เทเรซา ตั้งชื่อว่าเทเรซา มาเรามาถึงเสาเขียวแล้ว มาเราได้แล้ว เดี๋ยวเราส่งก่อน การส่งก็สอนไปแล้วแหละในคลิปยังไม่นานดอกสอนไว้ การส่งก็มาที่เสาทุกเสาได้เลย แล้วก็อันนี้เป็น เมกาแรปเตอร์ของเราก็เอาวางไว้ แล้วก็ลูกแองไคโล แล้วก็คบเพลิง ก็เพลิงนี่เอาไว้นี่แหละ ไม่เอาหรอก เผื่อได้ใช้อีก แล้วก็เรดิโอนาธาแล้วก็มานี่ กดตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้ แล้วก็ส่งกดส่งเลย ปั๊บ นี่ไลโอนาธาแล้วก็หายไปแล้ว จะเหลือไว้แต่กระเป๋า จะมีอานด้วยนะ นี่ แล้วก็เก็บอานมาด้วย เก็บอาน แล้วก็ส่งไป มันจะมี3ช่องนะ ในแท่งเสาจะมี3ช่อง ช่องแรกเนี่ยตามเนี่ยจะเนี่ย inventory เนี่ยจะเป็นช่องส่งของ ส่วนตัวนี้จะเป็นช่องส่งสัตว์ ส่วนช่องที่3จะเป็นช่องตีบอส อันนี้เป็นของแท่งเสาแล้ว ไม่เกี่ยวแล้ว จะมีแค่2ช่องนี้ที่เราต้องใช้ โอเค พอส่งแล้วก็ออกครับ เซฟก่อน ออกจากแมป ออกจาก map ไปเลย นี่จะเป็นหน้าต่าง map ที่เราเริ่มแรกนี่เห็นไหมจะมี อัปเดตใหม่เข้ามาเป็นอีเวนต์นินจาเต่า นี่ <laughs> นินจาเต่าสีกระบวนท่านินจาเต่า แล้วก็ฮาโลวีน แต่มันเสียเงินนะมันเป็นอีเวนท์ที่เสียเงิน ก็เลยยังไม่ได้รีวิวหรอก มันหลายบาทอยู่ <laughs> จะเก็บตังค์ไว้ซื้อ แบตเตอรี่ มาใส่ไอ้ ไม้ ดีกว่า <laughs> ไปละเดี๋ยวนอกเรื่องมาเยอะละแล้วก็กดเข้าไปที่ นี่ กดที่ The Island ซึ่งเป็น map ของเราแบบหลักของเรา ตอนนี้ให้ดูเลยว่ามี map อะไรบ้าง จะมี The Island map หลักแล้วก็ทะเลทราย Aberration Extinction แล้วก็ Ragnarok แล้วก็อันนี้ บากิโลที่มาล่าสุด นี่เมกาแรปเตอร์จะขึ้นเป็นรูปโชว์เลย อันนี้จะเป็น map เสียเงิน <laughs> อันนี้ก็เสียเงิน ไปแล้วเราเข้า map เด็กไม่ map หลักเรา The Island ไปเข้าไป ไม่ตัดนะครับ real time ครับ คลิป real คลิปยาวเลย <laughs> กลัว ไอ้เพื่อนๆน้องๆที่ดูเสียบรรยากาศก็ เดี๋ยวก็จะ ไม่ตัดคลิปออกเลยนะครับมันยังไม่ยาวหรอก ประมาณ20 นาทีแค่ ถ้าน้องๆดูคลิปเต็มก็ดูได้เลยเพลิดเพลินนะครับแต่ส่วนใครที่มาดูแค่วิธีการจับก็มันจะมีแค่ต้นคลิปอันนี้จะเป็นการเราเพราะว่าเราจับได้แล้วเราก็จะเล่นแล้วทีนี้ นะ อันนี้เราก็มาถึงตัวหลักแล้วตัวหลักก็เอามายืนรออยู่ที่แท่งเสาอยู่แล้วแล้วเราก็จะเรียกของเราคืน ก็มาช่องเดิมนี่ของก็จะถูกส่งมาเรียบร้อยง่ายไหมสะดวกไหม เอาอ่านมาแล้วก็เรียกสารเราคืนมา กด มาแล้วนี่ สัตว์เราก็จะมาแล้ว ก็ใส่อานขี่เข้าไป ปั๊บแล้วก็จะ ไปพื้นที่โล่งๆหน่อย ไททันนี่หว่า แล้วใส่เดี่ยวไททันนะเว้ย ไม่ค่อยอยากจะฆ่ามันเท่าไหร่หรอกไททัน เดี๋ยว มัน เอาไว้เนี่ยเป็นประดับบารมี เฮ้ยแมงพวกมดแมงมา ไป เดี๋ยวอเมริกาแรปเตอร์เรามา พอดีแหละข้างหน้ากำลังวุ่นวายอยู่เลย โอ้ยพวกมดแมงนี่ไปดูไปหนี ไหนเมก้าแรปเตอร์ นี่ไงเมก้าแรปเตอร์ ออกมาเลยนี่ ไปออกล่า เออ เฮ้ยมันควร เดี๋ยวให้มันล่าเองดีกว่า ตรงนี้มีไททันอยู่ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่ ไปหาเดโลนู่นไป เอาเอ้ยแมงไม่ต้องยุ่งแมงไม่ต้องยุ่ง แมงไม่ต้องยุ่ง ขึ้นแมง เดี๋ยวไปที่ใหม่ก่อน ตรงนี้มันวุ่นวายแล้วกลัวมันไปวุ่นวายโดนไททัน เดี๋ยวได้เป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตอีก เอาใส่กระเล็บยาวดูสิเล็บยาวเหมือนกันน่ะ เอาใส่เล็บยาวเลย โอ้โหเล็บยาว เนี่ยมันเนี่ย skill ที่มันข่วนสองข้างเนี่ยมัน กดไม่ติดเลย พี่กดยังไม่ติดเลยเดี๋ยว อัพน้ำหนักหน่อยน้ำหนักเต็ม โอเค เดี๋ยวเอาใหม่ก่อนเดี๋ยวเล่นกันสักแป๊บนึงก่อน แต่มันตบรัวอยู่แล้วมันตบปั๊บปั๊บปั๊บเลย เอาเล็บยาวอีกเอ้ยอัลฟาพอดีเลยอัลฟาพอดี ตบ ตบตบ ตบ ตบ เนี่ยกด skill ไม่ติดเลย เดี๋ยวที่เงียบๆอยู่นี่ไม่ใช่เลยนะ ที่เงียบเดี๋ยวพี่พยายามกด skill ที่มันข่วนสองข้างพร้อมกันให้ติดอยู่เนี่ย อ่ะเดี๋ยว ค่อยว่ากันนะตอนนี้ part นี้มาจับมันก่อน เดี๋ยวเผื่อ part หน้าเราได้ไปเล่นมันแบบเต็มที่หน่อยนะโอเคเนาะ อันนี้เราก็ได้มาแล้วเมกาแรปเตอร์ตัวใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะ มาจับให้แล้วนะ ถ้าใคร สนใจก็ดูได้เป็นแนวทางได้นะครับ ถ้าใครรออยู่แล้วก็ขอบคุณมาก อันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ